สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เรามากับ Isuzu All New D-Max นะคะ คันนี้เป็นปี 2014 ค่ะพี่ๆ ปี 2014 เครื่องยนต์ 2.5 ตัว Z DDI VGS นะคะ คันนี้เป็นตัว Highlander ค่ะพี่ๆ ตัวสูงโรงงานนะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ พี่ๆขาเกียร์ธรรมดารถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะ รถบ้านสวยๆเดิมๆมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ สีสันรอบคันสวยงามค่ะพี่ๆขา รถคันนี้ใช้งานในกรุงเทพนะคะ สวยๆสะอาดสะอ้านค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันพร้อมกันนะคะ ภาษี 69 นะคะ พี่ๆขามีประกันภัยชั้น 2 ค่ะ ภาษี 69 เลยค่ะ รถพร้อมใช้งานเอกสารพร้อมโอนค่ะพี่ๆ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหารถ Isuzu All New ไว้ใช้งานนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้จะได้เป็นตัวกล้องหลังนะคะ พี่ๆขาเวลาเราถอยหลังจะมีกล้องหลังโชว์นะคะ ไม่ต้องกลัวชนค่ะพี่ๆ ไฟท้ายสวยๆค่ะ ไม่มีแตกหักนะคะ ข้างล่างก็สวยสะอาดสะอ้านนะคะ พี่ๆขาคัสซีสวยๆค่ะ มียางอะไหล่พร้อมจ้า นี่ ฝั่งทางขวานะคะ ยางนี่จะเป็นยางปี 22 นะคะ พี่ๆค่ะ ยางบริดจสโตนปี 22 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะพี่ๆ ภายในคันนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำค่ะ เบาะผ้าสะอาดสะอ้านไม่มีขาดนะคะ มีจอค่ะพี่ๆ คอนโซลหน้าสวยๆเลยค่ะ แผงประตูก็สวยงามค่ะพี่ๆค่ะ บานหลังค่ะ เบาะหลังสวยๆ พื้นพรมสะอาดสะอ้านนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปชมจากฝั่งซ้ายกันด้วยค่ะพี่ๆค่ะ บานประตูหลังฝั่งซ้ายค่ะ มีที่แขวนของมีกระเป๋าหลังนะคะพี่ๆที่เบาะมีกระเป๋าหลัง2ใบ นี่แผงประตูฝั่งซ้ายค่ะข้างผู้ขับนะคะคอนโซลหน้าสวยๆเลยค่ะพี่ๆอ๋อเพื่อนบ้านสตาร์ทรถนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะเบาะสวยๆเลยค่ะแอร์เย็นฉ่ำนะคะพี่ๆค่ะคันนี้แอร์เย็นฉ่ำวิทยุใช้งานได้ปกติค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมห้องเครื่องกันเลยนะคะพี่ๆค่ะอ๋อแต่ก่อนจะไปชมห้องเครื่องเดี๋ยวหนูเปิดฝาท้ายให้พี่ๆรับชมก่อนนะคะ นี่ค่ะเขาจะมีกล้องตรงนี้ กระบะสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ผ่านการใช้งานแบบเบาๆค่ะพี่ๆ นี่หลังเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ไฟไม่มีแตกนะคะติดทุกดวงค่ะพี่ๆเดี๋ยวหนูไป สตาร์ทแล้วก็เปิดห้องเครื่องเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องก่อนแล้วกันนะคะพี่ๆ นี่มีกุญแจรีโมท2ดอกนะคะ เดี๋ยวเรายังไม่สตาร์ทก่อนนะคะเราไปเปิดฝากระโปรงก่อน นี่มีจอแอร์เย็นฉ่ำค่ะคันนี้ใช้งานมาแล้ว 217,000 กิโลนะคะ 217,000 กิโลค่ะพี่ๆเดี๋ยวหนูไปเปิดห้องเครื่องให้พี่ๆรับชมนะคะ ขอ หยุด stop แป๊บหนึ่งนะคะเปิดฝากระโปรงก่อน เปิดได้แล้วค่ะ ห้องเครื่องสวยๆนะคะพี่ๆค่ะ ไม่เคยชนค่ะพี่ๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะคะ น็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายค่ะ ฝั่งขวาค่ะพี่ๆ ข้างขวาค่ะ อันนี้ข้างหน้าค่ะ ข้างซ้ายเพจค่ะ ข้างซ้ายจ้ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องกันเลยค่ะแล้วก็ให้พี่ๆฟังเสียงเครื่องยนต์นะคะ รถบ้านสวยๆเดิมๆแบบนี้หายากนะคะพี่ๆขาพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำให้มาดูรถทดลองขับก่อนได้นะคะพี่ๆนี่เราสตาร์ทแล้วนะคะพี่ๆขา สวยๆเดิมๆจ้ะพี่ๆจ๋า อันนี้แกะไหม ภาษี 69 มีประกันภัยชั้น 2 ราคาคันนี้อยู่ที่ 328,000 บาทนะคะ 328,000 เท่านั้นค่ะพี่ๆขา ได้รถสวยๆ คันนี้ไปครอบครองเลยนะคะ All New ตัวเท่ตัวซิ่ง พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ เข้ามาดูรถทดลองขับได้นะคะ คันนี้ปี 2014 ตัว Highlander ตัวสูงเครื่องยนต์ 2.5 Z DDI VGS นะคะ ราคาเพียง 328,000 เท่านั้นนะคะ 328,000 เท่านั้นค่ะ หนูขายสดอย่างเดียวนะคะ พี่ๆขาขายสดอย่างเดียวจ้า เรายังไม่มีแบบ ผ่อนแบบจัดไฟแนนซ์นะคะ ต้องขออภัยพี่ๆที่อยากจะจัดไฟแนนซ์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พี่ๆขาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบพระคุณมากค่ะ